มาตอบคำถามนะครับ สวิตช์สามทางหรือว่า สวิตช์ปิดเปิดต่อยังไงนะครับผม ก็คือ ถ้าหลักการง่ายๆ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สามทางนะครับ จะมีสี่ขานะครับผม ซึ่งถ้าผมแต่งหรือว่าโมแล้วผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ลดอาการงงนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นแค่สายกาวนะครับ ตรงที่ผมตัดทิ้งนี่ก็จะเหลือสามขานะครับ หลักการทำงานก็คือ สายที่ตัดทิ้งก็คือสายกาวนะครับ เขาจะเอามา เลี้ยงชุดไฟตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมจะตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าลูกค้าชอบต่อผิดนะครับผม จะได้ไม่ต้องมาโทรมาถามผมนะครับผม ผมจะตัดทิ้งเลย แต่ถ้าซื้อที่อื่นมามันจะไม่ได้ตัดทิ้งจะเป็นอย่างนี้ ไอ้ขาที่ห่างกันไม่เหมือนใครก็คือจะเป็นกาวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้กาวก็จะเสียบเข้าไปนะครับ กาว แล้วก็ไฟเข้าก็จะเอาตรงนี้นะครับผม เวลาปิดไฟเขาก็จะ มันจะเป็นก็คือจะเป็นสะพานอย่างนี้นะครับ เนี่ยมีสามช่องอย่างเงี้ย มันจะเป็นสะพานตรงกลางก็คือไฟที่เราเสียบเลี้ยงไว้นะครับ มันจะเป็นสะพานอย่างนี้นะครับ เวลากดไปฝั่งใดไฟมันก็จะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะวิ่งไปฝั่งนี้นะครับ ผมเป็นขากดนะครับ สมมุติว่าเราบีบมาฝั่งนี้ ไฟจากตรงนี้มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ผมเอาหลักการง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะไม่มีขานะครับ เวลาเราสับมาทางนี้ก็คือมันจะปิดนะครับ ผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรไปแตะนะครับ ผม แต่ถ้าเราต่อครบวงจรมันก็จะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลาเปิดเนี่ย จะมีไฟเฉยๆนะครับ ผมซึ่งผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ผมลดอาการกินไฟนะครับ ผม เนี่ย ตรงนี้ก็คือปิดอยู่นะครับ ผม ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าท่านจะเอาสายไฟผ่านก็คือเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ผม ใส่ตรงนี้แล้วก็ออกมาทางนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ สายนี้ก็คือสายกาวเฉยๆตัดทิ้งไปเลย ถ้างงนะครับ ผม ถ้าไม่งงก็ปล่อยไว้เนี่ย มันจะอยู่ห่างกันอย่างเงี้ย ก็คือ เอาหลักการง่ายๆเนี่ย เป็นขาไฟเสียบเข้าตรงกลางนะครับ ออกซ้ายขวา เดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ยจะมีขาสะพานอยู่ ถ้าลูกค้าไปแกะแล้วขามันหลุดมันต้องประกอบใหม่นะครับ เนี่ย บางทีสวิตช์มันก็จะพัง นะครับ มันไม่ได้พังหรอกครับ ขามันไม่ไฟไม่แตะนะครับ ซึ่งสวิตช์ทางร้านผมถ้าเป็นชุดคิดอย่างนี้ผมจะแต่งนะครับ แต่ง ดัดองศานะครับ ให้ไฟมันแตะเยอะที่สุด ดัดองศาแล้วก็ ดัดองศาแล้วผมก็จะตัดหลอดไฟทิ้งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆ แต่ที่สำคัญคือดัดองศานะครับ ดัดองศาไฟนะครับ ไฟจะได้แตะ 100% ถ้ามันหลุดแล้วมันก็จะประกอบยากนิดนึง ต้องใช้แหนบนะครับ แต่นี่ผมเอามาสาธิตคร่าวๆเฉยๆนี่นะครับผม มันจะเป็นสะพานไฟอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรากดเข้าแบบ กดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือ มันจะไปแตะนะครับ แตะเนี่ย ขาจะยกข้างหนึ่ง มันจะไปแตะ ก็คือไฟไปฝั่งที่เราแตะนะครับผม ก็คือไฟเข้าจากตรงกลางนะครับ สมมติว่าเราบีบขามันก็จะมาหนีบตรงนี้ไฟมันก็จะไปสวิตช์สายอย่างนี้ครับเนี่ย ไปสวิตช์สายนี้นะครับ ไฟเข้าตรงกลางนะครับผม ไฟเข้าตรงกลาง สมมุติว่าเราบีบมาฝั่งนี้ปุ๊บ มันก็จะไปแตะฝั่งนี้ไฟมันก็จะไปอย่างนี้นะครับผม หลักการง่ายๆนะครับ แต่ถ้าท่านเอาไปต่อเองซื้อชุดสวิตช์ไปต่อเองก็ มันต้องมาไล่ระบบอย่างนี้เลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ บางทีสายกาวมันหลวม ไฟมันก็ไม่ค่อยไปนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาสายบวกหรือสายลบนะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อชุดชิดก็ไม่ต้องมาถามผมนะครับ เอาหลักการนี้ไปใช้นะครับผมตอบผม ท่านมาถามผมผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าท่านต่อไฟมายังไงนะครับผมคำว่าไฟก็คือมันต้องไล่ตั้งแต่ระบบเริ่มต้นนะครับ บางทีชุดรีเลย์ไฟแต่ของท่านมีปัญหามันก็ต้องไปเช็คนะครับผมขนาดเอามาร้านผมก็ยังรถบางคันผมก็ทำเป็นวันนะครับคำว่าไฟนะครับ มันต้องไล่ตั้งแต่เริ่มจุดเริ่มต้นนะครับผม แต่ถ้าท่านจะซื้อความสำเร็จเลยก็ซื้อไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาผมก็ตอบให้ได้นะครับ แต่เวลาท่านถอดท่านก็ประกอบให้ที่เดิมนะครับ ชุดสวิตช์เนี่ยชุดสำเร็จเนี่ย ลูกค้าก็เอาชื่อชุดนี้ไปก็จบๆนะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ ง่ายๆ แต่ถ้าท่านเอาไปต่อเองจะไป adapt อะไรท่านก็คือเอาหลักการนี้ไปใช้นะครับ ไม่ต้องมาถามผมผมตอบไม่ได้นะครับ เรื่องไฟเนี่ยมันละเอียดอ่อนนะครับ บางทีท่านชอบความประหยัด ท่านใส่สายไฟเล็กๆ สายไฟกินแดงไฟมันก็วิ่งไปก็พอแบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันวิ่งไปน้อยเกินนะครับ แอมมันไม่ถึงแต่มันก็ไม่เปิดอีกนะครับ มันเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าของถูกนะครับผม บางทีไปซื้อสวิตช์ที่อื่นมาสวิตช์ข้างในมันไม่แตะนะครับ มันต้องเอามาดูขานะครับผม สวิตช์ราคาถูกๆนะผมแกะออกมาบางตัวนี่ ตัวนี้มันจะเป็นทองแดงเลยนะครับ ทองแดงแท้ ผมแกะออกมาสวิตช์บางรุ่นนี่เป็นเหล็กนะครับ ผมไฟมันวิ่งไม่ดีนะครับ แค่เหล็กกับทองแดงเรื่องละเอียดอ่อนแค่นี้นะครับ ผมมัน ก็คือเราชอบของถูกเราก็ต้อง